มุม 90 องศา เราเรียกว่ามุมฉาก มุมเล็กกว่ามุมฉาก ชื่อติดปากว่ามุมแหลมนะเธอ มุม 90 องศา เราเรียกว่ามุมฉาก มุมใหญ่กว่ามุมฉาก ชื่อติดปากว่ามุมป้านนะเธอ อันว่ามุมตรงคือมุมขนาดสองมุมฉาก อันว่ามุมตรงคือมุมขนาดสองมุมฉาก มุมกลับจำไม่ยาก คือมุมใหญ่กว่ามุมตรง
หน่วยการวัดของมุมเรียกว่าองศา ใช้สัญลักษณ์คือ จุดข้างบน เช่น 45 องศา เขียนเป็น 45 แล้วมีจุดข้างบนนะครับ สำหรับชนิดของมุมนะครับ ก็มี 5 อย่างก็คือ 1 มุมฉาก 2 มุมแหลม 3 มุมตรง 4 มุมป้าน และ 5 มุมกลับนะครับ มุมฉาก มุมที่มีขนาด 90 องศา จะเรียกว่ามุมฉาก มุม ABC เป็นมุมฉาก มุม B เท่ากับ 90 องศา ตัวอย่างมุมฉากที่เราสามารถพบเห็นได้ เช่น ซองจดหมาย หนังสือ โต๊ะ กระเบื้อง ไม้บรรทัด 2. มุมแหลม มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก หรือน้อยกว่า 90 องศา เรียกว่ามุมแหลม มุม ABD เป็นมุมแหลม มุม B เท่ากับ 45 องศา ตัวอย่างมุมแหลมที่พบในชีวิต เช่น โคนไอติม ดินสอ กรวยจราจร หมวกแม่มด กรวยกินน้ำ 3. มุมตรง มุมที่มีขนาด 180 องศา เรียกว่ามุมตรง มุม MON เป็นมุมตรง มุม O มีขนาด 180 องศา ตัวอย่างมุมตรง เช่น เชือก ท่อ สันหนังสือ ไม้ไผ่ ไม้ระแนง 4. มุมป้าน มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมแหลม แต่เล็กกว่ามุมตรง หรือมีขนาดระหว่าง 90 องศา ถึง 180 องศา เรียกว่ามุมป้าน มุม EFG เป็นมุมป้าน มุม F มีขนาด 135 องศา ตัวอย่างมุมป้าน เช่น ที่ยืดขา หลังคาบ้าน เปลนอน เก้าอี้เอนนอน เปลเอนนอน 5. มุมกลับ มุมที่มีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่ไม่ถึง 360 องศา เรียกว่ามุมกลับ มุม STU เป็นมุมกลับ มุม T มีขนาด 135 องศา ตัวอย่างมุมกลับที่เราเคยเห็น เช่น ตุ๊กตาหิมะ ครับ เราก็ได้เรียนเรื่องชนิดของมุมไปมากแล้วนะครับ เรามาทวนเพลงกันก่อนจบดีกว่า
มุม 90 องศา เราเรียกว่ามุมฉาก มุมเล็กกว่ามุมฉาก ชื่อติดปากว่ามุมแหลมนะเธอ มุม 90 องศา เราเรียกว่ามุมฉาก มุมใหญ่กว่ามุมฉาก ชื่อติดปากว่ามุมป้านนะเธอ อันว่ามุมตรงคือมุมขนาดสองมุมฉาก อันว่ามุมตรงคือมุมขนาดสองมุมฉาก มุมกลับจำไม่ยาก คือมุมใหญ่กว่ามุมตรง